สวัสดีค่ะ จากไทยแฮนดี้นะคะ วันนี้จะมาสาธิตทำสายคล้องแมสกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็จะมีสายผ้าคอตตอนอย่างดีนะคะ ที่เอามาให้สาธิตวันนี้ หน้ากว้างนะคะ 1 เซนหรือว่า 10 มิลนั่นเอง แล้วก็จะมีตัวบานพับ 2 อัน วันนี้ใช้สีทองรมดำ แล้วก็จะมีห่วงกลมนะคะ ใช้อันเดียว ใช้2อันค่ะ โทษที เพราะว่าเราจะมาคล้องกับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวคอหมานะคะ แล้วจะมีตัวล็อก stopper รุ่นจานบินกลางนะคะ เราต้องเลือกตัวล็อก stopper นี่ให้ใช้กับพวกสายที่เราเอามาใช้ให้ได้นะคะ อย่าให้มัน สอดไม่ได้หรือว่าเล็กหรือว่าใหญ่เกินไปก็ไม่ดีค่ะ ให้เอาพอดีพอดี ตัวนี้จะใช้รุ่นจานบินกลางค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้จะเอาสายคล้อง ประมาณ 30 เซนที่คล้องลงมาประมาณ 30 เซน ก็เราก็จะตัดอยู่ที่ 60 เซน ก็วัดเลยนะคะ ก็คือ 2 ไม้บรรทัดนั่นเอง วัดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดเลย ได้ความยาวตามต้องการแล้วเราก็ตัด นี่นะคะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีครีม 2 อัน ตัวนี้ ครีม 2 อันค่ะ แล้วเราก็จะนี่นะคะ หันลายผ้าให้ถูกต้องนะคะ แต่ผ้ารุ่นนี้ก็จะมีลายเหมือนกันทั้งสองทางก็จะทำง่ายหน่อย ตัวนี้นะคะ แล้วก็ได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เราก็จะมาใส่ตัวล็อก stopper ตัวนี้จะเป็นตัวไว้ปรับระดับสายค่ะ ถ้าหันให้ถูกทางแล้วก็สอด บีบก่อนนะคะ บีบแล้วเราก็สอดเข้าไป นี่ค่ะ ดึงออกมา จะมีตัวช่วยนิดนึงตัวไว้ดันก็ได้นะคะ แล้วก็สอดเข้าไปอีกทางหนึ่งนะคะ ดึงออกมาเนี่ยค่ะ นะคะ เราก็จะได้แบบนี้เราก็บีบแล้วเราก็ลูดไป อันนี้ก็คือเป็นตัวปรับระดับสายได้ แล้วก็ดูให้มันเท่ากันนะคะ ปลายทั้งสองข้างต้องเท่ากัน แล้วก็เล็มผ้าให้มันไม่ลุ่ย ดูอีกทีหนึ่งหันให้ถูกทางนะคะแล้วก็ปักอีกทีหนึ่ง นะคะ แล้วก็ ใส่ตัว บานพับ วันนี้จะใช้สีทองรมดำเพราะว่าเลือกตัวคอไหมเนี่ยเป็นสีทองรมดำ ก็ใส่บานพับเข้าไปนะคะ ดันให้มันเข้าไปลึกๆนะคะ แล้วก็ใช้ครีมตัวนี้ หนีบ บานพับที่ใช้นี้จะหน้ากว้างประมาณ 13 มิล ส่วนสายผ้านี้จะหน้ากว้างอยู่ที่ 10 มิลนะที่ร้านเลือกเขาที่เลือกมาใช้ในวันนี้นะคะ แล้วก็บีบนะคะ บีบแน่นๆเลย ก็ดูผ้ามันลุ่ยออกมาก็ตัดออก แล้วก็เก็บ งานด้วยนิดนึง กวนไม่แน่นแล้วก็บีบอีก ให้แน่นๆเลยนะคะตรงนี้ ค่ะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกัน นี่ค่ะ ผ้าสอดผ้าเข้าไปในนี้ เก็บงานนิดนึง แล้วก็บีบใช้ครีมตัวนี้นะคะบีบเลย แต่ถ้ามันมีผ้าลุ่ยเราก็ดันเข้าไปหน่อย นะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะใส่ห่วง เราก็มาดูนะคะว่าเราปักแล้วสวยหรือยัง เราก็จะมาใส่ห่วงตัวนี้ ห่วงเหล็กชุบทองรมดำ ใช้ครีมนะคะใช้ครีมงานออก ทั้งสองอัน นะ งานออก ค่ะ แล้วก็สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปในรูของบานพับเลย แล้วก็ใส่ห่วงคอหมา คอหมาตัวนี้มันหมุนได้อยู่แล้วค่ะ ใส่ทางไหนก็ได้ นี่นะคะ สอดเข้าไปเลย แล้วก็ใช้ครีมสองอันนี้ก็บีบ เก็บงานคืน นี่ค่ะ ได้ด้านหนึ่งแล้วนะคะ ก็เหลืออีกทางหนึ่ง แล้วก็สอดเข้าไป ก็ใส่คอหมาเข้าไป แล้วก็ใช้ครีมหนีบคืนเหมือนเดิมเหมือนอีกด้านหนึ่ง ค่ะ ก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วนี้ก็จะได้เป็นสายคล้องแมส นะคะ ปรับระดับได้ด้วยนะคะตัวนี้ แล้วก็นี่เลยค่ะ แล้วก็เอาแมสมาคล้องเลย